สวัสดีครับ ผมนายกฤษฎา วงศ์กา ปวส.1 แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้จะมาอธิบายหลักการทำงานของวงจร SR LATCH Nand gate นะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ผมก็พูดถึง วงจรหรือการทำงานของNOR latch ไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอวงจร ของ NAND latch นะครับ NAND latch ก่อนอื่นครับเรามาดูรู้จักกับตัว NAND gate ครับ มารู้กับจากกับตัว NAND gate นะครับ NAND gate ตัวนี้นะครับ NAND gate ตัวนี้ มันมาได้ยังไงครับ มันเป็นตัวอะไรมารวมกันแล้วมันได้ NAND gate ครับ ก็คือตัว AND ครับ เป็นตัว AND gate นะครับ มันจะมารวมกับตัว NOT นะครับ NOT gate นะครับ NOT gate ตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับรวมกัน รวมตัวกันนะครับ ก็จะมาได้ตัว NAND gate นะครับ ต่อไปครับเรามาดูตารางความเป็นจริงว่าถ้าเราป้อน input เข้าไป แล้วมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนออกมายังไงนะครับ ตัว NAND gate นะครับ เรามาดูตรงนี้เลยนะครับ สมมติถ้าเราป้อน 00 ครับ A เป็น 0 B เป็น 0 ถ้าเราป้อน 00 เข้าไปตรงนี้นะครับ 00 เข้าไปนะครับ output นะครับ output จะออกมา เป็น 1 นะครับ จะออกมาเป็น 1 นะครับ ถ้าป้อน 01 ก็จะออกเป็น 1 10 ออกเป็น 1 ถ้าเป็น 11 นะครับ ในกรณีที่ 11 ครับ output จะออกมาเป็น 0 ทันทีครับ ถ้าเป็น 11 output จะออกมาเป็น 0 ทันทีนะครับ ต่อมาครับเรามาดูตรงนี้นะครับ ดูวงจรตัวนี้ครับ โดยใช้อ้างอิงจากตารางความเป็นจริงของ NAND gate นะครับ ต่อมาครับเรามาดูบรรทัดแรกก่อนนะครับ บรรทัดแรกคือบรรทัดนี้นะบรรทัดแรกผมจะไปช้าๆนะครับ บรรทัดแรก ถ้าป้อน 00 ครับ บรรทัดแรกถ้าป้อน 00 เข้าไป นะครับ ป้อน 00 เข้าไปนะครับ จะออกเป็นตัวนี้ xx นะครับ ก็คือเป็นค่าออกเป็น 11 นั่นเองครับ แต่เราไม่ใช้นะครับ เราไม่ใช้ตรงนี้เป็น x x ก็คือinvalid นะครับ invalid นะครับ หรือ not error นะครับ ต่อมาครับเรามาดูบรรทัดที่ 2 ครับ ถ้าสมมุติว่านะครับบรรทัดที่ 2 เรามาดูตรงนี้บรรทัดที่ 2 s เป็น 0 นะครับ ตามตัวนี้นะครับ s เป็น 0 r เป็น 1 นะครับ r เป็น 1 นะครับ ค่อยๆดูนะครับ r เป็น 1 s เป็น 0 r เป็น 1 ถ้า s เป็น 0 ตรงนี้นะครับ q bar คือฝั่งตรงข้ามของ s นะครับ q bar จะเป็น 1 นะครับ ตรงนี้เป็น 1 นะ ตรงนี้จะเป็น 1 นะครับ ถ้า R เป็น1นะครับ ตรงข้าม R ก็เป็น Q Q นะครับ ตรงข้าม R Q จะเป็น0นะครับ คือมันจะเป็นตรงข้ามนะครับนี่ครับ อ้างอิงจากตรงนี้เลยนะครับ อ้างอิงจากตรงนี้ ตรงข้ามกันบรรทัดที่3นะครับ ถ้า S เป็น1นะครับ ถ้า S เป็น1ตรงนี้ครับ ถ้า S เป็น1ถ้า S เป็น1ตรงนี้นะครับ ขออภัยครับ ถึงไหนแล้วครับ ถ้า S เป็น1นะครับ S เป็น1 R เป็น0สมมติว่า R เป็น0นะครับ S เป็น1ครับ ตรงข้ามกับ S เป็น Q นะครับ Q bar ตรงนี้ครับ ตรงข้าม S เป็น Q bar Q bar จะเป็น0ครับ ถ้า S เป็น1นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้า R เป็น0นะครับ นี่ ถ้า R เป็น0ตรงนี้ ถ้า R เป็น0นะครับQ นะครับ Q จะเป็น1นะครับ Q จะเป็น1นะครับ คือมันจะตรงข้ามกันนะครับ พูดง่ายๆคือมันจะตรงข้ามกัน นะครับ เรายึดอยู่แค่ตัวป้อนเข้าไปนะครับ ป้อนเข้าไปแล้วยึดหลักว่า ถ้าป้อน1มันจะออก0ถ้าป้อน0จะออก1นะครับ ต่อมาครับเรามาดู ตัวอย่าง timing diagram นะครับ timing diagram นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ ถ้าเราป้อน0 0 S เป็น0 R เป็น0ตรงนี้ก็คือ ไม่ทำงานนะครับ invalid หรือ not error นะครับ คือตรงนี้นี่ คือตรงนี้นะครับ นี่ คือบรรทัดแรกนะครับ บรรทัดแรก นี่ก็คือบรรทัดแรกนะครับ นี่บรรทัดแรก ตรงนี้ครับ นี่บรรทัดแรก มันจะขึ้นคำว่า error นะครับ error หรือไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงาน แต่ค่าออกเป็น1นะครับ แต่ค่าออกเป็น1นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวงจรNAND latch นะครับ NAND latch นะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ